ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับ
الحمد لله الذي هدانا لدين الإسلام وهو أعظم. أحمده سبحانه وتعالى على ما من علينا وما ألهم وأشكره على ما أعطى وتكرم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد فيا أيها الناس واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما أنعم الله على عبد من نعمة صغيرت أو كبرت فقال الحمد لله إلا كان قد أعطى أفضل مما أخذ เอาคามากอนพี่น้องที่ศรัทธาอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทั้งหลาย การตักวาและการยำเกรงถือเป็นเสบียงที่ดีที่สุดในการที่เราท่านทั้งหลายนั้นจะได้เก็บเกี่ยวด้วยกับการที่เรานั้นได้ปฏิบัติปฏิบัติ ตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราได้มีแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การตักวาและการยำเกรงจะเกิดขึ้นกับเราท่านทั้งหลาย พี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า นับเป็นความโปรดปรานของพระองค์เจ้าวันนี้เราท่านทั้งหลายได้มี อิสลามอยู่ในการดำเนินชีวิตวันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่าและมีราคาที่สุด เราตื่นขึ้นมามีกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นั่นคือวันนี้เรายังอยู่ในการดูแลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเอง อายะกุรอานอายะหนึ่งบอกว่า วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน วันนี้เราท่านทั้งหลายการใช้ชีวิตในดุนยา สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องปฏิบัติเยี่ยงของคนเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้ท่านทั้งหลายอย่าเพิ่งตาย จนกว่าท่านทั้งหลายจะเป็นผู้ที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เราอยู่ในบริบทของการเป็นผู้ที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺ เพราะฉะนั้นในอิสลามจึงมีอัตลักษณ์มีจุดเด่นในตัวของมัน คำพูดหนึ่งที่บรรดานักวิชาการบอกอัชชะอาอิร บรรดาอัตลักษณ์หรือเครื่องหมาย อันอีมานุของการศรัทธาของการเป็นมุมินที่ดีมันมีอยู่ในตัวของแต่ละคน สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากกับเราท่านทั้งหลายวันนี้ชาอาเอสหรือการเป็นเครื่องหมายที่ดีเราใช้ชีวิตในดุนยาที่เรามีชีวิตอยู่เราจะทำอย่างไรให้เราเป็นคนหนึ่งที่อยู่อย่างเยี่ยงผู้ศรัทธา อัลเลาะห์ตะอาลาบอกแล้ววันนี้ท่านทั้งหลายจงใช้ชีวิตแบบผู้ศรัทธาสิ การใช้ชีวิตแบบอิสลาม การกินแบบมุสลิม การตื่นขึ้นมาการดำเนินชีวิตทั้งหมด อัลเลาะห์ตะอาลาระบุไว้ว่าวันนี้เราต้องเป็นแบบนั้น หนึ่งในประการสำคัญที่สุดในการที่เราจะเป็น ลักษณะของการทำให้อัตลักษณ์ในตัวของเราเกิดขึ้นว่านี่แหละคือผู้ศรัทธาของอัลเลาะห์ตะอาลา เราต้องมียี่ห้อในการดำเนินชีวิต วันนี้คนที่เป็นมุสลิมไม่ใช่อยู่ยังไงก็ได้ กับดุนยาที่เราอยู่นบีจึงบอกว่าอัดดุนยาซิจนุลมุมิน วะญันนะตุนกาฟิรวันนี้ดุนยามันคือ คุกและตารางของบรรดาผู้ศรัทธา ความหมายที่นบีต้องการจากเราคือวันนี้เราต้องอยู่อย่างผู้ศรัทธา วะญันนะตุนกาฟิรนบีบอกมันเป็นสวรรค์ของคนที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺตะอาลาเขาจะอยู่แบบไหนก็ได้ แต่วันนี้มากเหลือเกินพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายคนยุคสุดท้ายเราใช้ชีวิตอย่างผู้ที่นี่คือสวรรค์ของเราไม่ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องให้อัตลักษณ์ในการดำเนินชีวิตของการเป็นมุสลิมเกิดขึ้น หลักประการที่หนึ่งก็คือตักวา นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตักวานั้นคือเสบียงที่ดีที่สุด อายะกุรอานจึงบอกว่าตะซาวะดูฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวา นี่คือตักวา คำนิยามของคำว่าตักวาวันนี้เราอยู่ตรงไหนเราก็ต้องใช้คำนี้เป็นคำแรก เราฟังมามากต่อมากพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย ตักวาคือการปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ และห่างไกลจากสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามนั่นคือคำนิยามที่สั้นเหลือเกินแต่ความหมายของมันกว้างทั้งหมดเลยในการดำเนินชีวิต อายะกุรอานอายะหนึ่งบอกกับเราท่านทั้งหลายอินดะกุลลุซาลิกะลัมมามะตาอุลฮายาติดดุนยา วัลอาคิเราะตุอินดะร็อบบิกะลิลมุตตะกีน ซอดะกัลลอฮุลอาซีม ดำรัสของพระองค์สัตย์จริงเสมอ อัลเลาะห์ตะอาลากำลังพูดถึงกลุ่มชนหนึ่งที่เขาหลงระเริงกับดุนยาวันนี้การดูใช้ชีวิตในดุนยามันเป็นมาตาอุลฮายาตุดดุนยามันเป็นการเชยชมเท่านั้นเอง เราผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป วันอาคิเราะตุอินดะร็อบบิกะลิลมุตตะกีนแต่วันนี้วันอาคิเราะห์โลกอาคิเราะห์ที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮฺตะอาลา นั่นมันคือสิ่งที่ดีที่สุดของบรรดาผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺอัลลอฮฺจะตอบแทนเขา เพราะฉะนั้นวันนี้การตักวาต่ออัลลอฮฺคืออัตลักษณ์ที่ดีที่สุดของการเป็นผู้ศรัทธาของเรา วันนี้เราอยู่ตรงไหนเราต้องให้อิสลามเกิดขึ้นและเกิดประโยชน์กับเรา อัลลอฮฺตะอาลายืนยันกับเราท่านทั้งหลายวันนี้เราจะเป็นประชาชาติที่ดีเลิศที่สุด ก่อนหน้านี้กลุ่มชนบานีอิสราเอลคือกลุ่มชนที่โชคดีที่สุดเพราะอัลลอฮ์ให้ทุกอย่างในการดำเนินชีวิตเขาเห็นเนี่ยหมัดของอัลลอฮฺตะอาลามากกว่าสิบข้อ เห็นน้ำที่มันเต็มในทะเลมันแยกออก อยากหิวอยากจะได้อาหารอัลลอฮฺตะอาลาให้อาหารจากสวงสวรรค์ลงมา หิวน้ำอัลลอฮฺตะอาลาให้นบี เอาไม้เท้าตีไปที่น้ำอิดริบบิอาซอกัลฮายะ และน้ำมันก็พุ่งออกมานั่นคือความจำเริญที่อัลลอฮ์ให้กับเขา แต่วันนี้เราท่านทั้งหลายอัลลอฮฺตะอาลา สรรเสริญกับอุมมะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราต้องให้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของเรา วันนี้เราจะหลบซุ่มซ่อนไม่ได้อัตลักษณ์ของการเป็นอิสลามต้องเปิดเผย วันนี้เรายิ่งอยู่ในยุคสุดท้าย มันมีแต่ฟิตนะห์มากในการดำเนินชีวิตของเราเราต้องเปิดเผยในการเป็นอิสลามที่ดีของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้การตักวาจึงเป็นสิ่งที่เลิศที่สุด เป็นสิ่งที่ดีที่สุดและมันเป็นสิ่งที่จะติดตัวเราไปยันวันกิยามะห์ หลักประการที่สองวันนี้การเป็นอัตลักษณ์ของผู้ศรัทธาเกิดขึ้นพี่น้อง หลักประการที่สองก็คืออัลฮายาอู หะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มันลาฮายาอะละฮู ลาดีนะละฮูเอาแค่มาก่อนนบีบอกวันนี้บุคคลใดที่ไร้ซึ่งการยางอายแล้วสำหรับตัวของเขา ไม่มีศาสนาในตัวของเขาคำว่าศาสนาก็คือเขาไม่มีความสมบูรณ์ในการดำเนินชีวิตของเขานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลฮายาอูมินัลอีมาน การอายนั่นคือครึ่งหนึ่งของศรัทธา มันจะเป็นข้อสรุปทั้งหมดในการดำเนินชีวิตของเรา เพราะนั้นการอายนี่คือการที่เราจะต้องระมัดระวังตัวของเรา เราจะต้องสำนึกอยู่เสมอว่าวันนี้สิ่งที่เราทำเนี่ยอัลลอฮ์จะดูแลเราอยู่อัลลอฮ์จะเพ่งเล็งเราอยู่ บริบทของการอายนบีบอกว่าวัลอีมานุฟิลญันนะห์ แน่นอนเหลือเกินการอายเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธา และบรรดาผู้ที่ศรัทธานั้นเขาจะได้สวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่เลิศและมีค่าที่สุดพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายเพราะฉะนั้นวันนี้การอายในการดำเนินชีวิตของเราต้องสร้างอัตลักษณ์ให้เกิดขึ้น สิ่งแรกที่จะถูกถอดถอนในดุนยากับคนยุคสุดท้ายอัลลอฮฺตะอาลาจะถอดถอนความอายออกจากตัวของเราไป ซึ่งเราจะเห็นในสังคมปัจจุบันมากพี่น้อง วันนี้เราตื่นขึ้นมาเราเดินออกไปตามใช้ชีวิตของเราเราจะเห็นว่าวันนี้การใช้ชีวิตของเราความอายมันจะถูกถอดออกไปแล้ว การปกปิดเอาเราะห์อย่างสมบูรณ์ไม่เกิดขึ้น แม้กระทั่งคนที่เป็นอาหรับก็ตาม เพราะฉะนั้นเองการเป็นอาหรับหรือไม่ใช่อาหรับไม่ใช่ตัววัดว่าเขาจะได้รับความสำเร็จ อายะกุรอานจึงบอกกับเราท่านทั้งหลายวันนี้คนที่มีตระกูลดีไม่ใช่เขาคือคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่ แต่คนที่เอาศาสนาอยู่ในการดำเนินชีวิตนั่นคือคนที่มีเกียรติ เพราะฉะนั้นความอายจึงเพิ่มเกียรติยศกับเราท่านทั้งหลาย หลักข้อประการที่สามสิ่งสำคัญที่สุดเลยการสร้างอัตลักษณ์ในการดำเนินชีวิตของเรามันเกิดขึ้นได้เราต้องเป็นบ่าวที่ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้คนที่โชคร้ายที่สุดพี่น้องคือคนที่ไม่เคย ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย อายะกุรอานจึงบอกละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุม ละอินกะฟัรตุมอินนะอาซาบีละชะดีด ซอดะกัลลอฮุลอาซีม อัลลอฮฺตะอาลาบอกวันนี้หากใครท่านทั้งหลายชูกรขอบคุณต่อฉันสิและฉันจะเพิ่มให้กับเจ้าทั้งหมดเลย อิหม่ามกอซาลีรอฮิมะฮุลลอฮ์บอกวันนี้การที่เราเป็นบ่าวที่ชูกรต่ออัลลอฮ์ สิ่งที่อัลลอฮ์จะให้กับเราท่านทั้งหลายหนึ่งอัลอัลนิยาอู อัลลอฮ์จะให้ความร่ำรวยกับเรา วันนี้ถ้าบอกรวยทุกคนชอบ แต่ศาสนาบอกวันนี้คนที่ชูกรต่ออัลลอฮ์เขาจะได้ความร่ำรวยเราต้องเอา ตื่นมาเราต้องสรรเสริญอัลลอฮ์แล้ว ตื่นขึ้นมาอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอะฮยานาบะดะมาตะมาอามาตะนาวะอิลัยฮินนุชูร นี่คือหนึ่งในบริบทของการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ขอบคุณอัลลอฮ์วันนี้ทำให้ฉันได้มีชีวิตหลังจากที่ฉันตายแล้ว เพราะนั้นการชูกรต้องเกิดขึ้นในทุกๆมิติของการดำเนินชีวิต คำว่าอัลฮัมดุลิลละห์คือดุอาที่ดีที่สุดนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอัฟดอลุดดุอาอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เราต้องเอื้องเอ่ยบ่อยๆพี่น้อง มันเป็นหนึ่งในอัตลักษณ์ของการเป็นผู้ศรัทธาของเรา หญิงคนหนึ่งในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซอฮาบะห์ไปเยี่ยมนบีไปเยี่ยมเขาไม่สบาย หญิงคนนี้ไม่เคยเอื้องเอ่ยอะไรเลยนอกจากคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ หลังจากที่หญิงคนนี้เสียชีวิตนบีบอกนี่แหละคือสวรรค์ของเขาอัลลอฮฺตะอาลาการันตีสวงสวรรค์ให้กับเขาเพราะเขาเป็นหญิงที่ชูโกตต่ออัลลอฮฺตะอาลา ในหะดีษที่ซอฮีฮ์เล่าไว้เช่นเดียวกันชายคนหนึ่งอัลลอฮฺตะอาลานั้นเก็บลูกของเขา วันหนึ่งอัลลอฮฺตะอาลาถามกับมาลาอิกะฮ์ว่าวันนี้ฉันเนี่ยเก็บสุดที่รักของเขาไป เขากล่าวอะไรกับเจ้าบ้างเขากล่าวอะไรต่อพระผู้เป็นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้างต่อกล่าวอะไรกับฉันบ้าง มาลาอิกะฮ์บอกชายคนนี้ไม่เคยเอื้องเอ่ยอะไรนอกจากคำว่า อัลฮัมดุลิลละห์อินนาลิลละห์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเขากล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ เจ้าจงไปสร้างบ้านหลังหนึ่งให้กับเขาในสวงสวรรค์สิและต้องตั้งชื่อว่าหลังนั้นว่าบ่าวที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์อัลฮามิดูนะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านเดียวที่ ในสวรรค์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะให้คนคนหนึ่งเข้าก็คือคนที่ชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นเองการชุกรต่ออัลเลาะห์สำคัญนี่คืออัตลักษณ์ที่ดีที่สุดแล้ว สองสิ่งที่อิหม่ามกอซาลีบอกวันนี้ควรชุกรบ่อยๆขอบคุณอัลลอฮ์เป็นเนืองนิดอัลอิญาบะห์อัลลอฮ์จะตอบรับดุอาของเขาทุกๆมิติของการดำเนินชีวิต เราจะได้รับพรที่ดีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลักประการที่สามการชุกรต่ออัลลอฮ์ วะริซกอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้ปัจจัยยังชีพที่ดี หลักประการที่สี่ก็คือวันมัฆฟิเราะห์และหลักข้อที่ห้าก็คือวัตเตาบะห์อัลลอฮ์จะรับ การอภัยโทษและการเตาบัตสารภาพผิดของเราท่านทั้งหลาย พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย นี่คืออัตลักษณ์หนึ่งของการเป็นผู้ศรัทธาสุดท้ายชาอาเอฟหรือการเป็นเครื่องหมายของบรรดาผู้ศรัทธาคนที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์หลักข้อสุดท้ายก็คืออัลซอบรู อดทน อดทนคือกุญแจที่จะไขความสำเร็จของเราในทุกมิติของการดำเนินชีวิต อิหม่ามนะวะวีรอฮิมะฮุลลอฮ์อธิบายในหะดีษของท่านนบีมิติหนึ่งของการอดทนหนึ่งอดทนทำดี วันนี้เราต้องตั้งตัวของเราว่าวันนี้เราทำดีกับอัลลอฮ์เราอดทนมากเท่าไหร่ สองอดทนไม่ทำชั่ว วันนี้เราอยู่ในสภาพแวดล้อมของการเป็นฟิตนะห์เราอดทนต่อความไม่ดีมากเท่าไหร่ สามก็คืออดทนต่อการทดสอบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เราใช้ชีวิตของเราอัลลอฮ์ทดสอบเรา เราจะก้าวผ่านมิติของความสำเร็จได้เราต้องอดทน เพราะฉะนั้นผู้ศรัทธาถ้าไม่ได้รับการทดสอบจากอัลลอฮ์ตะอาลา ระดับขั้นของความดีจะยังไม่สมบูรณ์พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย สุดท้ายสิ่งที่อยากจะฝากกับเราท่านทั้งหลายนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้มิติของการใช้ชีวิตดุนยาได้เป็นอย่างดีนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันอัศบะฮะฟิดดุนยา มันอัศบะฮะ มันอัศบะฮะฟิดดุนยาอักบะรฮัมมะฮูยันซะมัลลอฮุตะอาลากอลบะฮู ซะลาตะคีซอลินวันนี้ใครตื่นมายามเช้า เขาให้ความสำคัญกับสามประการต่อไปนี้ อัลลอฮฺตะอาลาจะทำให้หัวใจของเขานั้น มันมีสามข้อต่อไปนี้ วันนี้ใครตื่นมายามเช้าคิดแต่เรื่องดุนยา ตื่นขึ้นมามองแต่ดุนยาทั้งหมดเลยทุกอย่างต้องมีอะไรที่เป็นดุนยาในการดำเนินชีวิตวันนี้ฉันจะต้องกินแบบไหนวันนี้ใช้ชีวิตแบบไหน ไม่ได้ให้ความสำคัญกับโลกอาคิเราะห์เลย ยันซะมัลลอฮุอะลากอนบะอะลากอนบิอัลเลาะห์ตะอาลานั้นจะให้หัวใจของเขาจะมีสามข้อต่อไปนี้หนึ่ง ฮัมมะลายะกะลายังกอติวะอัลฮุอาบะดะอัลลอฮ์จะทำให้คนคนนั้นตัดดุนยาไม่ขาดตลอดไป เขาก็จะมีชีวิตจากดุนยาจนชีวิตจะออกจากร่างไม่ สอง วะชูกุลุลายะตะฟัรรกุมินฮุอาบะดะ อัลลอฮ์ตะอาลาจะทำให้ตัวของเขาง่วนอยู่กับดุนยาเสมอ อะไรก็ต้องงานอะไรก็ต้องโอทีทั้งหมดเลย ไม่คิดเผื่อเลยวันนี้วันอะไรพรุ่งนี้พิเศษยังไงเราจะใช้ชีวิตแบบไหนเราจะอ่านกุรอานแบบไม่เคยคิดอัลลอฮ์ตะอาลาจะทำให้เขาง่วนอยู่อย่างนั้นแหละประการที่สามก็คือวะฟักรุลายับลายับลิกุ มุนตะฮาฮูอาบะดะ สิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะให้ข้อที่สามก็คืออัลลอฮ์นั้นจะให้ความยากจนกับเขาเขาจะไม่พอในการดำเนินชีวิตจนกว่าเขาจะออกจากดุนยาไปไม่พอเดี๋ยวค่าใช้จ่ายไม่พอเดี๋ยวทุกอย่างไม่พอเดี๋ยวลูกเดี๋ยวงานเดี๋ยว ทุกอย่างในการดำเนินชีวิตถ้าวันนี้คนที่หมกมุ่นอยู่กับดุนยานี่คือสิ่งที่นบีนั้นเตือนกับเราท่านทั้งหลายสุดท้ายขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าขอให้เรามีชีวิตจบชีวิตอย่างผู้ศรัทธามีบั้นปลายชีวิตที่ดีทุกคนบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตมินกุลิซัมบิน ฟัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮูวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الحمد لله حمدا حامدين الشاكرين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة التائبين المخلصين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وإمام الأنبياء وخاتم المرسلين اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد أوصيكم أيها المؤمنون وإياي بتقوى الله العظيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا رب العالمين اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اختم لنا بحسن خاتمة.
อัลลอฮุมะยามุกัลลิบันกุลูบซับบิตกุลูบะนาอะลาดีนิกะวะอะลาตออะติกะซุบฮานะกะอินนากุนนามินัลฎอลิมีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตัวะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์เมาลานาดะวะฮุมฟีฮาซุบฮานะกัลลอฮุมะวะตะฮิยะตุฮุมฟีฮาสลามวะอาคิรุดะวะฮุมอันิลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน